คงจะมีเพียงไม่กี่ที่บนดินแดนพระพุทธศาสนา ที่นอกจากจะเป็นพุทธสถานอันร่มเย็นแล้ว ยังปรากฏร่องรอยของผู้คนที่อยู่อาศัยในบริเวณเดียวกัน ที่มีอายุยาวนานกว่า 4,000 ปี โดยมีภาพเขียนสีอันมีค่า เป็นเครื่องประจักษ์ถึงการมีอยู่ของผู้คนในแถบนี้ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็คือวัดเขาจันงามนั่นเองค่ะ วัดเขาจันงามตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอสีคิ้ว ที่เดิมพื้นดินแห่งนี้เป็นที่อาศัยของคนยุคโบราณ เนื่องจากพบภาพเขียนสีที่บอกเล่าเรื่องราว กิจกรรมของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ราว 3,000 ถึง 4,000 ปีมาแล้ว มีทั้งภาพสัตว์ ผู้คนปรากฏอยู่บนผาหินทรายขนาดใหญ่ โดยมีภาพเด่นๆ เป็นภาพคนที่มีทั้งชายและหญิง รวมถึงเด็กที่อยู่ในลักษณะต่างๆ เช่นนั่ง เต้นรำ ยืน และยิงธนูค่ะ ทั้งนี้วัดเขาจันงามเองยังมีรอยพระพุทธบาทสี่รอย ที่ซ้อนกันเป็นสี่ชั้นจากใหญ่ลงไปเล็ก รายละเอียดของรอยพระพุทธบาทสมบูรณ์มากอีกด้วย ภาพสลักบนหินทรายเป็นรูปพระสังกัจจายน์องค์เล็กๆ ใกล้กันมีการแกะสลักพระปางไสยาสน์องค์ใหญ่ ยาว 12.75 เมตร แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงบนผนังหินทรายลงสีสวยสดงดงาม ซ่อนไว้ด้วยแมกไม้อันร่มรื่นอีกด้วยค่ะ ในโอกาสที่จังหวัดนครราชสีมา ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดงานศิลปะนานาชาติ Thailand Biennale Korat 2021 ที่จะมีขึ้นในปี 2564 นี้ การได้ไปเยี่ยมชมภาพเขียนสีที่มีอายุนับพันปี พร้อมกับได้กราบสักการะพุทธสถาน คงเป็นอีกประสบการณ์ที่ดีไม่น้อยในการซึมซับรากความรุ่งเรืองของแผ่นดินที่ราบสูงแห่งนี้ค่ะ